คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดเลขดังมาฝากท่านผู้ชมนะครับที่วังสะพุงครับเลขผีบอกเกลี้ยงแผงแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งระบุข้อความว่า ไม่ชอบผ่านจ้ะแล้วก็โพสต์ภาพลงมานะครับเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเลขผีบอกพระที่โค้งร้อยศพวังสะพุง แปดหกเจ็ด แปดหกเก้า หกเจ็ดหกแปดหกเก้า ล่างเน้นๆสี่หกครับท่านผู้ชมครับเลขผีบอกพระที่โค้งร้อยศพวังสะพุงก็มีเลขชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวมาทั้งหมดทั้งมวลสี่ชุดนะครับชุดสามตัวก็สองชุดเท่านั้นนะครับ ก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดสิบหกกันยายนที่จะถึงนี้นะครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับงั้นก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับที่ให้เลขสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกและท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม และแอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขผีบอกพระที่โค้งร้อยศพวังสะพุงทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ